โอเคผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับการรีวิวเกมอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเกมที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้เนี่ยคือเกมที่มีชื่อว่า วัน วี วัน LOL Battle Royale Games นะครับผม
Oh my god.
เป็นเกมฟรีที่อยู่บน Steam อีกแล้วนะผมและเกมนี้นะเป็นเกมกินสเปคต่ำด้วยนะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่คอมเนี่ยค่อนข้างจะไม่แรงสเปคต่ำหรือเอ่อมีพื้นที่น้อยก็เกมนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผม โดยเริ่มต้นมานะฮะหน้าตาตัวละครหลักเราก็จะเป็นเอ่อพี่หัวฟ้าแล้วก็ใส่ชุดค่อนข้างจะไฮเทคนิดนึงนะผมตามนี้โดยหน้าหลักก็จะไม่มีอะไรมากนะผมก็จะเป็นกับการตั้งค่าเงินเพชร โปรไฟล์ตัวละครทวีป เอฟ พี เอส พวกนี้ผมก็จะเป็น rank ผมนะครับซึ่งก่อนอันนี้ผมได้เล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่พอดีว่าเกมมีปัญหาหน่อยตรงที่ว่าตอนอัดแล้วลืมเปิดเสียงเกมนะผมก็เลยทำให้ต้องมาเริ่มอัดใหม่นะฮะเนี่ยผมก็จะมีอาวุธปืนที่ผมได้ไปเล่นมาแล้วก็จะมีตามนี้นะครับ การที่เราเล่นไปเรื่อยผมจะเป็นการปลดล็อกปืน แล้วก็จะมี skin ปืนต่างๆด้วยนะครับผมนี่อย่างเช่นอย่างนี้เลยจะมีการปลดล็อก skin ปืนด้วยแล้วก็แต่ละปืนเนี่ยจะมี stat damage แล้วก็การ magazine ความแรงแล้วก็มี skin ปืนหรือการอัปเกรดที่แตกต่างกันออกไปนะผมซึ่งการอัปเกรดปืนเนี่ยเราก็ต้องเก็บชิ้นส่วนของปืนนั้นๆนะผมให้ครบเต็มหลอดแล้วก็เอามาอัปเกรดจำนวนเงินที่ต้องการอัพนะครับก็จะสามารถอัพค่า stat ไปได้ก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเอ่อเจ็ดสิบสายฟ้าอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็จะมีเป็นชุดเกราะเราโดยชุดเกราะเรานะผมก็จะมีค่า stat ที่แตกต่างกันไปโดยอันนี้จะเป็นค่าการบวก stat เลือดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแล้วก็เกราะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะผมแล้วก็จะมีการบวกเอ่อเกราะชิวบวกขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการบวกเพิ่มเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับ แต่ก็จะมีอันนึงที่เราจะสามารถเก็บ stat ได้เหมือนกัน ที่จะเป็นค่า stat เอ่อแตกต่างออกไปโดยอันนี้จะเป็นการบวกเลือด แปดสิบสี่ บวกเกราะ เจ็ดสิบสอง แล้วก็จะเป็นการอัพไซส์เอ่ออัพ magazine ของ เอส เอ็ม จี เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แล้วก็เลเวลแต่ละอันผมจะมีแตกต่างกันไปอันนี้อย่างเช่นเลเวลเก้าก็จะบวกเลือดเยอะใช่ไหมครับแต่เนี้ยนะจริงๆเป็น uncommon ก็จริงแต่แค่ว่ามันอยู่เลเวลสองเลยบวกเลือดบวกเกราะน้อยนิดนึงก็แล้วแต่คนจะเลือกเล่นนะผมแล้วก็จะมีอ่าตัวละครเราจะเลือกเล่นได้ว่าเราเนี่ยจะอยากเล่นตัวไหนอะไรไงบ้าง skill ของแต่ละตัวเนี่ยจะมีแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นตัวนี้จะมีอ่าเป็นการกด Q เพื่อจะ dash นะผมแล้วเมื่อเราเนี่ย level up ขึ้นเราจะปลดล็อก skin อ่า skill อื่นๆได้อีกด้วย แล้วก็แต่ละตัวจะมี skin ที่แตกต่างกันออกไปอีกแล้วนะครับก็นี่ ก็สมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเท่นิดนึงโดยแต่ละตัวก็จะมีเนี่ยผม skill ค่อนข้างแตกต่างออกไปโดยตัวนี้จะเป็นการโคลนร่างกายตัวนี้ก็จะเป็นการระเบิดตัวเองออกมาก็จะแตกต่างกันออกไปนะผมนี่บอกเลยว่าน่าเล่นแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับนี่ ก็จะมีพี่โพไซดอนเราด้วยนะครับโอเคผมว่าทุกคนน่าจะฟังกันเบื่อแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นกันเลยดีกว่าโดยในโหมดเล่นผมจะมีโหมดอ่าเป็นการโดดร่มลงมาผมแล้วก็เอาปืนแล้วก็ยิงฆ่ากันตามปกติผมแบบที่เราเคยเล่นกันแล้วก็จะเป็นโหมดเอ่อดูโอผมโดยเราจะจับคู่กับเพื่อนแล้วก็เล่นด้วยกัน จะเป็นโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็จะมีการสร้างเป็นแบบอ่าตึกอาคารนะผมในการสู้กัน แล้วก็จะมีโหมดเป็นซอมบี้ผมลองเล่นแล้วไม่ไหวแม่งโคตรโหดโหดชิบเป่ง มาลองเล่นกัน อ่า เราก็จะมาอยู่หน้านี้นะผมนี่ เราก็จะอยู่หน้านี้นะผมโดยเป็นอ่าเป็นการรอผู้เล่นนะผมจำนวนสิบหกคนพอครบจำนวนแล้วก็จะเริ่มกันนี่ก็จะ เล่นได้ยิงได้ได้ เนี่ยผมก็จะเป็นการโดดร่มเราก็จะเลือกว่าเราจะลงที่ไหนอะไรยังไงบ้างโดยผมจะขอลงที่แมคโดนัลด์แล้วกันนะครับ พอดีว่า อยากไปกินแฮมเบอร์เกอร์นิดนึงนะครับผมนี่ก็จะพอลงมาเราจะเป็นการเก็บกล่องเพื่อเอาไปอัปเกรดร่างกาย แล้วก็ ทำการยิงบนนี้สไลด์นี่หนึ่งดอก สองดอก โอ้ยไม่โดนโทษครับ อุ้ยแล้วเออ เออไม่ตายจริงเหรอเออโอเค บอกเลยว่าเกมนี้มี มากมากมาก อย่าเดินตีล่าอย่าเดินตีล่า เฮ้ยข้างในมีคน ตาย เราเราสามารถเก็บปืนของผู้เล่นอื่นแล้วก็เก็บกระสุนเก็บอะไรได้นะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วเราก็ต้องคอยเก็บกล่องเพื่อจะเอาอ่าเป็นการอัพเกราะหรืออัพเลือดนะผมของตัวเองตามหลอดข้างอ่าหลอดสายล่างเลยนะ เฮ้ยมันเอาอะไรอ่ะ นี่นี่นี่งั้นหัวหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้โดย skill ของตัวละครผมก็คือการกด Q นะครับแล้วเราก็สามารถใช้กด F เนี่ยเพื่อไปทุบรถอย่างนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นการระเบิด ตูมแล้วก็จะเป็นการสร้างรั้วกำแพงสร้างพื้นแล้วก็ เป็นการสร้างเนินเพื่อจะเรายืนขึ้นไปยิงอะไรอย่างนี้ได้นะผมเป็นการสร้างบ้านไปในตัวด้วยอ่า เพื่อเราจะส่อง snipe แล้วก็ยิงระยะไกลได้นะครับนี่ขอเลยข้อดีของการ อารมณ์เกมนี้จะเหมือนกับการที่เราเล่น Fortnite ผสมกับการเล่น Apex ไปตัวนะครับผมผมนี่เจอแล้วเจอตัวแล้วเจอตัว รอดึงก่อนนี่ ก็จะประมาณนี้ครับผมการเล่น ไม่มีอะไรมาก นี่เราก็จะได้ stat เราจะได้บวกนี่บวกแต้มอ่าแรงขึ้นนะผม นี่ก็จะเป็นอีกด่านหนึ่งนะผมที่ผมเจอฆ่ายังไงอ่ะตอนนี้กดฆ่ามากเลย โอเคมา อุ้ยจะตายอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเกือบตายโอ้ยเดี๋ยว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  ไหนวะ โอ้โอ้ โอ้ย เกิดมาแล้วเกิดมาแล้ว ตายไม่ได้กูตายไม่ได้โอ้โหแม่งโคตรแรงเลยอะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาไว้ได้เลยว่ะทุกคนเอาไงดีวะเอาไงดีวะ โบกแม่งเลยไหมโบกแม่งเลย โอเคมาว่ะโอเค ก็แต่ละกล่องแล้วผมเราก็ต้องลุ้นว่าเราจะได้เป็นเลือดหรือเป็นอะไรนะฮะแล้วก็จะอ่าแต่ละกล่องเนี่ยจะมีการอัปเกรดปืนด้วยเป็นอัปเกรดปืนเอ้าไม่โดน นิ่ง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  โอเค ไปนิ่ง โอ้โหแม่ง มาถอยเฮ้ยหายตัว นี่ ก็จะประมาณนี้ผม ไม่มีอะไรมากแค่การเล่นแล้วก็ได้ไปแต่เมื่อกี้ก็เกือบตายนะรอบหนึ่ง นี่ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเล่นมาผมเราก็จะมีการบวกอัพเลอ่าเลเวลของ rank เราไปเรื่อยๆผมก็จะตอนนี้ผมอยู่ rank bronze สามแล้วเนาะก็จะได้ของปลดล็อกไปอีก เนี่ยก็แต่ละแต่ละ rank เนี่ยจะมีการ ปลดล็อกของตามไปผมอย่างเช่นอ่าเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นการ อ่าให้ปืนให้เกราะอะไรอย่างงี้นะผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยแล้วก็ให้เป็นกล่องสุ่มเพื่อจะเราจะได้ของอะไรอย่างงี้นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ Ultra Box นะผม ด้วยการสุ่มเนี่ยจะมีการให้เงินให้อ่าจิ๊กซอว์การอัปเกรดของตัวละครที่เราเล่นการอัพชุดหรือการอัพปืนด้วยแล้วก็จะมีเป็นอ่าการสุ่มเพื่อจะเอาเพื่อจะเพื่อจะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาโทเค็นพวกนี้ผมเอาไปแลกของได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าแลกตรงไหน อ่าโทเค็นที่เราได้มาผมเราจะเอามาแลกตรงส่วนนี้ สมมติว่าเราได้อันนี้เต็มกันแบบครบทุกชิ้นส่วนเราจะสามารถแลกเพชรเนี่ยได้ห้าร้อยเพชรเลยทีเดียวแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดผมได้ครบเนี่ยจะแลกได้สองร้อยเจ็ดสิบชิ้นเลยซึ่งแต่ละอันก็จะมีการแลกที่แตกต่างกันออกไปผมจะเป็นเพชรบ้างเป็น skin ปืนบ้างหรือจะเป็นอะไรหลายๆอย่างตามอ่าแล้วแต่แล้วแต่รอบนะผมนี่ ตอนนี้ผมก็เกือบได้ครบแล้ว นี่เราก็จะอัพปืนตรงนี้เลย นี่ นี่ตอนนี้ผมก็เวลห้าแล้วเวลห้าก็เริ่มเริ่มเริ่มใกล้ๆกับอันนี้ละ แต่เราได้อันใหม่มาคืออันนี้ผมเป็น common นะผมเป็นอ่าอันกากสุดซึ่งไม่มีอะไรเราก็อย่าไปใส่มันไม่มีอะไรมาก ตัวนี้เราก็อัพตัวละครไปนี่ตัวละครผมเลเวลสามแล้วนี่แล้วก็ได้ skill ใหม่มาแล้วผม เป็น skill อ่าการ on the run นะผมเราลองไปเล่นดูว่าเป็นยังไง เอ้าทำไมไม่เห็นมี skill อ๋อนี่ นี่นี่ผมได้ละนี่วิ่งเร็วแค่นั้นเอ้ยผมลงเกาะเกาะเกาะล้างหน่อยเกาะล้างเกาะล้างผมไม่แน่ใจว่าคนเล่นเกมเนี้ยอยู่ที่ประมาณกี่คนนะผมแต่เท่าที่ผมเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยผมว่าผมเจอบอทล้วนๆเลย ยังไม่เจอคนเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมผมเจอคนละ หมายถึงคนในเกมนะ เนี่ยเห็นปะคนเนี่ยมันเป็นมันเหมือนบอทมากเลยเห็นปะ นานๆทีผมผมยังไม่เคยเจอคนนะทุกคน อาจจะเริ่มลงว่าเกมนี้เพิ่ง ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมมากเท่าไหร่แต่มันวิ่งเร็วแบบไม่ทันเลย หลังแตกหลังแตกหลังแตก เฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอไม่ใช่ตัว โอเค ก็เกมนี้ผมให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะผมสำหรับใครที่กำลังหาเกมที่แบบว่า อ่าแนว Battle Royale แล้วเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็ต้องการที่จะแบบ แค่แบบ อ่าสนุกสนานเฉยๆนะผมไม่ได้จริงจังอะไรมากเกมนี้เป็นเกมผ่อนคลายเกมหนึ่งที่ผมแนะนำเลย แล้วก็เกมนี้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีสเปคต่ำด้วยนะผมเหมาะกับคนอ่าเหมาะกับคนที่ต้องการ เกมสเปคต่ำอยู่บนติดเครื่องอะไรประมาณนี้ผมก็แนะนำเกมนี้เลยอีกเกมนะฮะ โอเค โอ้ยติดติดติด ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีการรีวิวเพียงเท่านี้ผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม และสำหรับคลิปหน้าผมจะทำกับอะไรนั้นก็ฝากติดตามรอชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม